สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับ รายการ มิสเตอร์ พี เค Review ประจำสัปดาห์นี้ผมพาทุกท่านมารีวิวไอ้นี่นะครับ นั่นก็คือตัว รับสัญญาณกระจายสัญญาณนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือพวก repeater นะครับ หรือว่าเครื่องรับกระจายสัญญาณนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกัน นี่คือแพ็กเกจที่เราได้มานะครับ ก็จะเป็นการห่อหุ้มแบบธรรมดาธรรมดามานะครับ ตัวนี้ในราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ในราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ ลักษณะของเจ้าตัว repeater ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น Wireless Repeater นะครับ มีทั้งหมด สี่ เสานะครับ รับสัญญาณ Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ Made in Japan นะครับ ใน Japan เนี่ยครับ ลักษณะของตัวกล่องก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของหน้ากล่องเขาก็จะมีรูปแบบของเจ้าตัว repeater ให้เราดู แล้วก็พร้อมกับ รูปแบบนะครับ รูปร่างของตัว repeater นะครับ ด้านข้างเป็นอย่างนี้นะครับ มีปุ่ม reset ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะบอกถึงในเรื่องของพวก modulation type นะครับ ไอ้พวก receiver นะครับ wireless นะครับ รับได้ สองจุดสี่ นะครับ มี หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็มี ดับเบิลยู พี เอ นะครับ ส่วนในเรื่องของสัญญาณก็จะเป็น สองจุดสี่ นะครับ อ่า แล้วก็พวกกำลังไฟอยู่ที่ เอ ซี หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ output อยู่ที่ ดี ซี ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี นั่นเองนะ ถ้ามีเครื่องแปลงก็สามารถเป็นไฟโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมกันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันนะครับ อ่า แล้วว่าผมเพิ่งสั่งมาแล้วก็มาลุ้นพร้อมกันกับท่านผู้ชมนะครับ ในเซตนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งเลยคือคู่มือนะครับ คู่มือของเจ้านี้ก็จะเป็น Quick Installation Guide นะครับ ก็คือเป็นตัวคู่มือที่เอาไว้ใช้ในสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยใช้อุปกรณ์พวกนี้นะครับ เนี่ยครับก็จะบอกว่าสามารถใช้เป็นแลน เป็นสายแลนนะครับ เป็น Wi-Fi นะครับ เป็น Wi-Fi แอล อี ดี นะครับ Power อี ดี นะครับ หรือว่าในเรื่องของปุ่มของตัวนี้นะครับ มันหมายความว่ายังไงให้เรามาอ่านนะครับ ถ้าเรามีเวลาก็ให้เราศึกษาค้นคว้าข้อมูลกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งเนาะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้ ต่อมานะครับ ในส่วนของตัว กล่องนะครับของตัวเจ้านี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ลักษณะของเจ้าตัว repeater ตัวนี้นะครับ ก็จะมีสี่เสาอย่างที่เขาบอกนะครับ ตามรูปเลยนะครับ ตามรูปเนี่ยนะครับสี่เสานะครับ ตัวรับสัญญาณนะครับ ก็จะมี สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจี นะครับ ซึ่งเป็นตัว Wi-Fi repeater นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว W W คือ LAN Red นะครับ ก็คือในกรณีที่เราเสียบสาย LAN นะครับ ตัว W เนี้จะเป็นสีแดงขึ้นนะครับ เห็นไหมมีสาย LAN สองตัวนะครับ ส่วนตัวถัดมาก็จะเป็นตัว วี แลน นะครับ Red นะครับ ก็คือไฟเกี่ยวข้องกับตัว Wi-Fi นะครับ ถ้าเกิดตัวนี้นะครับจับ Wi-Fi ได้นะครับ ตัว Wi-Fi ก็จะใช้งานตัวนี้นะครับ ส่วนตัว Wi-Fi Red อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Wi-Fi อีกตัวนี้นะครับส่วนตัวด้านล่างสุดก็จะเป็นตัวปุ่ม power นะครับ หรือว่าสวิตช์ตัวที่เราเสียบแล้วใช้งานได้นะครับ ปุ่มตัวนี้จะจะขึ้นเป็นส่งสัญญาณให้เรานะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ มันก็จะบอกในส่วนของนี่นะครับ เห็นไหมด้านหลังนะครับก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับพวก เอส เอส ไอ ดี นะครับ เป็น repeater เอ็กซ์ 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 ก็คือเราเสียบเข้าไปปั๊บนะครับ ตัว repeater เนี่ยมันจะขึ้นคำว่า repeater ตามด้วยเลขรหัสข้างหลังนะครับ ส่วนตัว เอส เอ็น นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น S สองศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ แปดสามห้า นะครับ ส่วนตัว default ในเรื่องของการตั้งค่าก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือ made in China นั่นเองนะครับ ส่วนปุ่ม reset นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือกดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ reset ได้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบแล้วก็ใช้งานกันดูนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ดำเนินการเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวไฟสีเขียวนี้ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือปุ่มตัวด้านบนนะครับ ก็คือเป็นตัว W เนี่ยก็คือในเรื่องของเวลาเราเสียบสายแลนเข้าไฟตัวนี้จะขึ้นโชว์นะครับ ว่าสถานะการเสียบสายแลนเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัว Wi-Fi ตัวนี้ก็คือมันปล่อย Wi-Fi ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะบอกว่าตัว Wi-Fi repeater ตามด้วย เอ็กซ์ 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 อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างตัวนี้นะครับ ในกรณีที่เราเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ อินเทอร์เน็ตใช้งานได้ตัวนี้ก็จะขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้กระพริบอยู่ตรงนี้ก็คือไฟ power นั่นเอง หรือว่าการเปิดปิดการใช้งานนั่นเองเนาะโอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอแล้วทำการเชื่อมต่อกันนะครับ แล้วว่ามาทดสอบกันว่าอินเทอร์เน็ตที่เราได้จะแรงขนาดไหน ไป let's go อ่าต่อมาก็จะเข้าไปที่ตัว Wi-Fi นะครับ แล้วก็จับ Wi-Fi เจ้าตัว repeater ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะส่ง นี่เห็นไหมที่ที่ผมได้บอกทุกท่านไปว่ามันขึ้นสัญญาณว่า repeater เอฟ สามสอง เอ นะครับ ที่เป็น repeater ตามด้วย เอ็กซ์ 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 นั่นเองนะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อ อ่าเมื่อทำการเชื่อมต่อเสร็จแล้วปั๊บนะครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้ให้นะครับ เราก็ไปที่เบราว์เซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ อี Firefox Google Chrome หรือว่า Google Edge นะครับ สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เราก็จะไปที่เดี๋ยวไป อ่า Safari แล้วกัน นะครับ เมื่อเข้ามา Safari เสร็จแล้วปั๊บถ้าเป็นเราเชื่อมต่อของมันอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้เลย แต่ถ้าใครนะครับที่เชื่อมต่อกับตัวเครื่องแล้วนะครับ ยังไม่สามารถที่จะเข้าสู่หน้านี้ได้ให้พิมพ์คำว่า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ล็อกอินนะครับ อ่าอันนี้มันให้เลือกภาษาไทย เอ้ยมันให้เลือกภาษานะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โปรตุเกส แล้วก็ภาษาจีนนะครับ เราก็เลือกภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วล็อกอินครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีให้เราเลือกสามอยู่สองโหมดนะครับ ก็คือโหมด เอ พี กับโหมด Repeater นะครับ ซึ่งตัวนี้มันไม่สามารถที่จะไปใช้เป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นเราเตอร์ได้ หรือไม่ตัวกระจายสัญญาณหลักไม่ได้นะครับ ต้องใช้เป็น Repeater หรือ เอ พี โหมดเท่านั้นนะครับ ถ้าเราจะใช้เป็น Repeater นะครับ ในกรณีที่เราใช้เป็น Repeater เนี่ย ทุกท่านก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า Repeater ก็คือการจับสัญญาณแบบไร้สายกับตัวเราเตอร์หลักที่จะเอามาปล่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็น อี พี Mode เอ้ย เอ พี Mode เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการรับสัญญาณจากสายจากเราเตอร์หลักมาเป็นมาเสียบเข้ากับตูด เราเตอร์ไอ้ repeater ตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็น เอ พี Mode นะครับ ในกรณีนี้เราจะเลือกเป็น repeater mode นะครับ เราไป next ครับ อ่าเมื่อเรา next เสร็จแล้วปั๊บนะครับ มันจะเอ่อเขาเรียกว่า มันจะเลือกสัญญาณที่มันอยู่ใกล้เคียงแถวๆนี้นะครับ ให้เราสามารถเลือกใช้งานได้นะครับอ่า นี่ของเรามันจะเจออยู่ที่ สี่ จี ซี พี อี หนึ่งห้าศูนย์แปดสาม นะครับ แล้วก็ ปุ๊กปุ๊กนะครับอ่าตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ทำการเลือกนะครับ เสร็จแล้วก็เราอาจจะใช้เป็น อ่ะเอาแบบง่ายๆไปก่อน ส่วนตัวอ่า สอง จี Extender เอส เอส ไอ ดี ตัวนี้นะครับ ให้เราตั้งชื่อใหม่นะครับ ให้เราตั้งชื่อ อ่าอุปกรณ์ของเราใหม่ เราจะใช้เป็นอะไร ผมผมจะตั้งชื่อเป็น test แล้วกัน test แล้วก็ไปที่ next ครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่ออะไรให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะ มีรายละเอียดให้ดูว่า Expanded นะครับ แล้วก็ ตัว สอง จี Expander อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะ บอกรายละเอียดให้เรานะครับ โอเค ก็กด finish เข้าไปครับ อ่า แค่นี้นะครับ มันก็จะบอกว่า setup is complete นะครับ reconnect to the network is the first สามสิบ วินาทีนะครับ นี้นะครับเราก็เข้าไปที่ตัว Wi-Fi แล้วก็ไปเช็คตัวเครื่องของเรานะครับ นี่ครับ test มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการจิ้มคำว่า test แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราใส่เข้าไปนะครับ อ่าเรียบร้อยเข้าร่วม ถ้าเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสผ่านถูกนะครับ username ผ่าน username ถูกผ่านรหัสผ่านถูก จะขึ้น เครื่องหมายถูกสีน้ำเงินนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ไม่ได้เชื่อมต่อกับตัวอื่นเรียบร้อยนะแล้วนะครับ ก็เรามาเชื่อมต่อที่ตรงนี้ แล้วก็มาที่ Wi-Fi แล้วก็มาทำการทดสอบดูว่าอินเทอร์เน็ตที่เราได้แรงขนาดไหนนะครับ ปิดตัวนี้ก่อน อ่า Wi-Fi จากมือถือเราก่อน โอเคนะครับ test ดูปึ๊บ อ่า คือเน็ตที่ผมมาปล่อยมันเป็นเน็ตซิมนะครับ ความแรงอยู่ที่ สี่ เมกนะครับ เห็นไหม เท่ากันเป๊ะนะครับ สี่ เมก ทีนี้เมื่อเราเชื่อมต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านมาดู อ่า อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ถ้าเราเกาะสัญญาณ Wi-Fi ได้แล้วนะครับ มันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้ เห็นไหม นี่ครับ สีเขียวก็คือตัวแรกก็คือมันปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมาว่า Wi-Fi ของมันชื่ออะไรนะครับ หลังจากที่เราเกาะสัญญาณเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ มันจะมีสัญญาณตัวที่สองคือก็คือตัวที่มีระบบ Wi-Fi นะครับ อ่า ก็ขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเราเสียบสายแลนเข้ามาอีกตัวหนึ่งปั๊บนะครับ ตัว W ตัวนั้นก็จะขึ้นเป็นสีเขียวทันทีนะครับ นี่ก็คือวิธีการใช้งานของมันเบื้องต้นนะครับ วิธีการใช้งานเจ้าตัว Repeater นะครับ Extended ตัวนี้นะครับ เป็นระบบ Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับ ที่สามารถนำไปใช้งานได้นะกรณีที่เรามีเราเตอร์หลักอยู่แล้วนะครับ แล้วเราจะทำการเชื่อมต่อเพื่อจะให้กระจายไปไปที่ที่เราต้องการนะครับ ได้ก็ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสามารถกระจายสัญญาณให้กลายเป็นโหมด เอ พี ก็คือรับสัญญาณจากตัวเราเตอร์หลักนะครับ มาเสียบสายแลนที่ตรงนี้ แล้วก็กระจายเป็นเราเตอร์อีกตัวหนึ่งผ่านในบ้านได้เลยนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับตัวนี้นะครับ สามารถทาง inbox สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ หรือถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลอะไรที่ไม่ทำไม่ได้หรือไม่ก็สงสัยเกี่ยวข้องกับพวก repeater หรือเครื่องอุปกรณ์ ไอ ที อะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผม มิสเตอร์ พี เค กับรายการ มิสเตอร์ พี เค Review นะครับ ก็ขอพาทุกท่านมารีวิวเจ้าตัว repeater ตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรนทมจาก พี เค House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.